ครับวันนี้วันที่ เจ็ดนะครับ เราก็ มาปรับปรุงพัฒนาค่ายนะครับ ค่ายลูกเสือสำโรงนะครับ คือหลังจากนี้เราก็จะปรับปรุงนะครับพัฒนาไปเรื่อยนะครับนะ เตรียมความพร้อมในการฝึกอบรมนะครับใช้เป็นสถานที่ในการฝึกอบรม ผู้กำกับลูกเสือแล้วก็ฝึกอบรมนะครับลูกเสือเนตรนารีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับทางศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่หนึ่งธรรมรักษ์นะครับก็จะ ใช้นะครับสถานที่ในการเข้าค่ายแรมคืนนะครับของลูกเสือสามัญ นะครับที่ ค่ายลูกเสือสำโรงนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือนะครับเพราะว่า เราเตรียมความพร้อมก่อนนะครับเรื่องปรับบริบทปรับพื้นที่นะครับให้ดูดีก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็คงจะใช้เดือนตุลาคม นะครับประมาณเดือนตุลาคมนะครับ ก็คงจะเปิดอบรม บี ที ซี สามัญนะครับ บี ที ซี สามัญก่อน เพราะว่าสามัญกับสำรองนะครับจะไม่ค่อยมี ผู้กำกับลูกเสือนะครับที่ผ่านการฝึกอบรมเท่าไหร่นะครับ หลังจากเราอบรม บี ที ซี สำรอง บี ที ซี สามัญนะครับ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะ ต่อยอดนะครับในการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือ นะครับขั้นความรู้ชั้นสูงนะครับ เอ ที ซี นะครับในเดือน เมษายนนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องแบบนะครับ ถือว่าเป็นประเด็นดราม่านะครับส่วน เรานั้นนะครับคนที่ทำกิจการลูกเสือนะครับ รักในเรื่องการพัฒนานะครับเพราะว่ากิจการลูกเสือนะนะครับจะนำมา พัฒนาเด็กนะครับทั้งด้านกายจิตใจสติปัญญาสังคมนะครับ เพื่อที่เตรียมเด็กให้เป็นผู้นำคนอนาคตนะครับเรื่องเครื่องแบบเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่ประเด็นดราม่านะครับที่จริง ราคาเครื่องแบบมันไม่แพงนะครับไม่แพงจนถึง สองพันหกร้อย บาทหรอกครับนะเพราะว่าซื้อครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้สามปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากจะ ใช้ในการ ใส่ชุดลูกเสือนั้นนะครับ ไม่ว่าเราลงทุนนะครับ ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับคงไม่เกินพันบาทนะครับนะ ใช้ได้สามปีนะครับ ลงทุนครั้งเดียวนะครับ ขอบคุณน้องเบสนะครับที่ ช่วยปรับปรุงนะครับ ค่ายนะครับ ที่ว่าถ้าหากเราเอาดินตรงนั้นดิน มันจะมีท่าทรายอยู่เอาดินตรงนั้นมาปรับพื้นที่มันจะสวย น้องเบสดูเลยนะว่าตรงนี้เราจะวางเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ครับเนี่ยสถานที่ตรงนี้ ทำโคกหนองนาเลยตรงนี้ ทำปลูก
เริ่มตอนไหนครับพ่อ
ฮะ
เริ่มตอนไหนครับรถ
ก็หลังจากนี้เราขอไปที่สปทอยู่นะเราได้รับการคัดเลือกอยู่ ก็คงใช้ตรงนี้ ทำโชว์เลยตอนนี้ทำโชว์ จะทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพอดีน้องเบสนะครับมีความสามารถทางด้านการ ปลูกพืชนะครับการดูแลรักษาพืชนะครับก็คงจะมาช่วยโรงเรียนในการวางระบบเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นะครับแล้วก็หรือ โคกหนองนานะครับโคกหนองนา แล้วก็คงจะใช้น้ำจากคลองท่าเรานะครับของท่าเรานะครับ นำขึ้นมา
ถนนก็ได้พ่อถ้าลงทุนคือ ต่อประปาภูเขามาเลยครับ
นะ ทางไหนอ่ะ
ฝั่งเนี้ยครับมันล้อมันจะว่องน้ำรู้สึกว่าห้องน้ำฟังว่าเลย
อ๋อ
ครับ
ดีเลยถ้าได้นั้นนะถ้าได้ประปาภูเขาเนี่ย
สำหรับน้ำล้นเลยครับถ้าเหลียงป้าเหลียงเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยสำรวจนะ เดี๋ยวเราค่อยสำรวจ
ไม่ต้องเสียค่าไฟไม่ต้อง
เออนั่นแหละนั่นแหละดีมากเลยถ้าได้ประปาภูเขาเนี่ยเราลงทุนครั้งเดียว
วัดมาวัดมามีอยู่ก็มาปีนึงเลยครับ
อ๋ออ๋อครับครับครับเดี๋ยวเราค่อยค่อยสำรวจเดี๋ยวเดี๋ยว ดีมากเลยถ้าหากได้ประปาภูเขาพี่หาอยู่ถ้าหากเนี่ยที่จริงว่าจะใช้แบบการลักน้ำนะขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็ให้ปล่อยเป็นคลองไส้ไก่